นะอันนี้มีอะไรนะบัตรเลือกตั้งสสเขตมีแต่เบอร์ไม่ระบุเขตเลือกตั้งไม่มีชื่อสัญลักษณ์ของพรรคสงสัย อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะว่าเอางบไปทำอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นแบบสสเขตปั๊บนึง มันมีตัวเลขอะเพราะฉะนั้นเราต้องจำเอานะคะถ้าจะเกิดจะเลือกใครคุณต้องจำจากข้างนอกก่อนนะไปยืนดูหน้าคูหาเลือกตั้งก็ได้
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือในบัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่ระบุชื่อไม่ระบุสัญลักษณ์พรรคไม่ระบุเขต
ไม่ มีแต่เบอร์
เพราะฉะนั้นไอ้คือถ้าเราจะมองด้วยเจตนาร้ายไอ้บัตรใบนี้มันสามารถลอยไปอยู่หีบไหนก็ได้
อ่ะก็จริงใช่ค่ะ
หรือบัตรใบนี้มันสามารถลอยไปอยู่เขตเลือกตั้งไหนก็ได้ที่สมมติว่าคะแนนต่างกัน
ค่ะค่ะ
1,100 แล้วบัตรอันนี้ย้ายไปตรงนั้นสัก 1,200 ใบอ่ะ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะเนี่ย
มันไม่รู้เลยว่ามันมาจากเขตไหนอ่ะ
ใช่
ซึ่งมันชวนให้ตั้งคำถามและสงสัยได้มากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็บอกไม่มีงบคำถามก็คืองบเลือกตั้งหลายพันล้านเอาไปทำอะไรหมดอันนี้เราไม่รู้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
มันผมว่าดีที่ถาม
ค่ะ
และจริงๆเป็นหน้าที่ที่คุณต้องตอบ
ใช่
ถ้าคำถามนั้นเหมาะสมนะและคำถามนั้นเป็นคำถามที่เป็นใจความสำคัญของสิ่งนั้น
ค่ะ
คุณควรตอบ
ใช่ค่ะ นะคะนะก็เป็นการตั้งข้อสงสัยมีการตั้งคำถามแต่รอคำตอบอยู่ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ
คือผมรู้นะว่าหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่คนเราไม่สามารถตอบทุกคำถามของสังคมได้เพราะมันยิบย่อยมากและมีคำถามไร้สาระเยอะ
ค่ะ อืม
แต่คำถามหลักต้องตอบ
ใช่ค่ะ
Green Morning Show.